สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ review น้องกระเป๋า Chanel นะคะ โดยจะมีการเปรียบเทียบ 2 รุ่นคือรุ่น Reissue กับรุ่น Classic Flap หลักๆแล้วเนี่ยทั้ง 2 รุ่นมีความแตกต่างกันอยู่ 3 อย่างนะคะ 1 คือล็อก 2 โซ่ 3 คือหนัง มาดูกันที่ข้อแรกนะคะก็คือส่วนของล็อก อันนี้คือล็อกของ Reissue นะคะ ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็มี turn lock ด้านล่างจะมีคำว่า Chanel อยู่นะคะ แล้วในส่วนของ Classic Flap นะคะ รุ่น Classic รุ่นนะคะ จะเป็นลักษณะ Double cc นะคะ ก็คือเป็น C ตัว C ไขว้กันอยู่ อย่างที่ 2 คือเรื่องของโซ่นะคะ โซ่ของ Reissue จะเป็นลักษณะโลหะล้วนๆนะคะ แต่ว่ากลวงจะมีความเบานะคะ ไม่หนัก แล้วก็จะมีส่วนของ detail ที่ดูเหมือนเป็นลักษณะลายๆอยู่ตรงกลาง ค่อนข้างสวยเก๋ แล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีมากเลยทีเดียว ในส่วนของ Classic Flap จะเป็นหนังนะคะ ร้อยอยู่กับส่วนที่เป็นโลหะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในส่วนของหนังรุ่น Reissue จะเป็นลักษณะ Distressed Calf Skin นะคะ ก็จะเป็นหนังลูกวัวที่มีการทำให้มันดูลักษณะแบบเก่าๆ ยับยับนิดนึงนะคะ บางคนเขาจะบอกว่ายับแต่ว่าดูดี classic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของ Classic Flap นะคะ จะมีหนังหลักๆอยู่ด้วยกัน 2 หนัง หนังแรกคือ Lambskin ก็จะเป็นลักษณะเรียบๆนะคะ มันๆ ค่อนข้างสวยดูแบบหรูหราดูดีเลยทีเดียว แต่ว่าจะเป็นรอยขูดขีดได้ค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับเบาบางขนาดนั้น เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยคือทำน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ หล่นลงบนพื้นเนี่ยหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าน้องกระเป๋าก็ยังไม่ได้เป็นรอยอะไรมากมาย อีกหนังนะคะก็คือหนังคาเวียร์คือเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นลักษณะขรุขระขรุขระนะคะ แต่ว่าจะมีความคงทนนะคะ ทนต่อแบบรอยขูดขีดได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ก็เป็นหนังยอดนิยมเลยทีเดียวนะคะสำหรับคาเวียร์ นอกจากความแตกต่างทั้ง 3 ข้อนะคะ ส่วนประกอบของกระเป๋าค่อนข้างเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่าคุณครูคนไหนสนใจในรายละเอียดก็ตามไปดูคลิปก่อนๆหน้าได้นะคะ แต่เดี๋ยวจะมาทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าเวลาเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วเป็นยังไง พอเปิด flap ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านบนจะมี zipper compartment นะคะ ซึ่งเล็กมากใส่อะไรไม่ได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่ของได้ พอเปิด flap ที่ 2 ขึ้นมาจะเป็นมีแบบ pocket ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ใส่ของได้เหมือนกัน เราก็จะมีแบบ main compartment ตรงกลางนะคะ ค่อนข้างใหญ่แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังจะมี flap pocket นะคะ เป็นช่องเล็กๆ 3 ช่องนะคะ ด้านหลังของกระเป๋าจะมีช่องใส่ของอีกอันหนึ่ง มาดูเปรียบเทียบไซส์กันนะคะ จากซ้ายไปขวาก็คือจากเล็กสุดไปใหญ่สุดนะคะ ซ้ายสุดนะคะคือใบนี้นะคะเป็น reissue 225 นะคะ ถัดมาเป็น medium large classic flap หรือว่า 10 นิ้ว แล้วก็เป็น reissue 226 แล้วใหญ่สุดนะคะก็คือ jumbo เป็น classic 12 นิ้วนะคะ มาดูคู่นี้กันก่อนนะคะ คู่นี้เป็น225 กับ Classic Flap 10 นิ้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ความแตกต่างค่อนข้างน้อยนะคะ ไซส์จะพอๆกัน Medium Large 10 นิ้วเนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ แล้วพอมาดูคู่นี้นะคะ ซึ่งเป็น Reissue 226 กับ Jumbo เนาะ 12 นิ้ว จะเห็นได้ว่า Jumbo จะมีความใหญ่กว่านะคะ ซึ่งค่อนข้างชัดเจนกว่าคู่เมื่อกี้นะคะ จากมุมด้านบนนะคะ จะเห็นความยาวของกระเป๋านะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็มาดูกันที่ Reissue 225 กับ Classic Flap 10 นิ้วนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนของ ความยาวเนี่ย Classic Flap 10 นิ้วจะยาวกว่า Reissue 225 นิดนึง ระหว่าง Reissue 226 กับ Jumbo จะเห็นได้ว่า Jumbo เนี่ยจะมีความยาวมากกว่า 226 อย่างเห็นได้ชัดนะคะ มาดูด้านข้างกัน นะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างในแง่ของความสูงกับความหนาของพื้นกระเป๋านะคะ มาดูคู่แรกนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าความสูงค่อนข้างเท่าเทียมกันนะคะ ระหว่าง 225 กับ classic 10 นิ้วนะคะ ส่วนของฐานนะคะ 225 เนี่ยจะมีความกว้างของฐานมากกว่า Medium Large 10 นิ้วเนี่ยนิดนึงนะคะ แต่ว่าความแตกต่างค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าพอมาดูระหว่าง Reissue 226 กับ Jumbo เนี่ยจะเห็นได้ว่า Jumbo เนี่ยจะสูงกว่า Reissue 226 แล้วก็ในส่วนของฐานเนี่ยนะคะ จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะดู พอๆกันนะคะ Jumbo จะดูกว้างกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ เปรียบเทียบ Reissue 225 กับ Classic Flap Medium Large นะคะ หรือว่า 10 นิ้วนะคะ อย่างที่เห็นสายเดี่ยวเนี่ย ส่วนของ Reissue 225 เนี่ย สายจะยาวกว่านะคะ เวลาถือสะพายเนี่ย คิดว่าสวยทั้ง 2 แบบนะคะ เป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ อันนี้คือ 10 นิ้ว classic นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น 225 นะคะ Reissue อย่างที่บอกในหลายๆคลิปนะคะ ก็คือสูง 163 เซนนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ชอบถือ medium large 10 นิ้ว classic เนี่ยแบบ cross body นะคะ เพราะรู้สึกว่าสายมันสั้นมากจนเกินไปนะคะ แต่รู้สึกว่าถือแบบ reissue 225 แบบ cross body เนี่ยถือได้นะคะ คืออาจจะสั้นไปนิดนะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ คือเวลาถือแบบเวลาเดินทางอะไรเงี้ยก็ดูคล่องตัวดีเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะขนาดประมาณนี้นะคะ นี่แบบสายคู่นะคะ รู้สึกว่าทั้งสองแบบเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยถือแบบสายคู่ได้พอๆกันนะคะ เป็นลักษณะขนาดนี้ อันนี้ classic 10 นิ้ว แล้วก็นี่เป็น reissue 225 นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบแบบreissue 225 มากกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าmedium large 10 นิ้วเนี่ยจะสั้นไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังถือได้อยู่นะคะ เป็นอุ้ยหลุด โอเค เป็นลักษณะขนาดนี้ ค่ะนี่ก็เป็นreissue 226 กับ Jumbo นะคะ 12 นิ้ว classic นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสายของ Jumbo จะยาวกว่า reissue เยอะเหมือนกันนะคะ คือเวลาถือแบบ เส้นเดี่ยวแล้วเนี่ย รู้สึกว่า 226 เนี่ย reissue เนี่ยยังดูสวยอยู่นะคะ คือขนาดประมาณขนาดนี้นะคะ แต่ว่าจัมโบ้เนี่ยค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่เห็นยาวมากนะคะ คือตัวเองแล้วเนี่ยไม่เคยถือแบบเส้นเดี่ยวเลย เพราะรู้สึกว่ายาวเกินไป บางคนอาจจะอยากถือแบบจัมโบ้นะคะ แบบเป็น cross body bag แบบนี้นะคะ คือถ้าพูดถึงความยาวแล้วเนี่ยได้นะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบถือจัมโบ้แบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันดูค่อนข้าง boxy มันดูค่อนข้างเป็นกล่องๆ ใหญ่ๆ นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบลักษณะ messenger bag เนี่ยมันก็ถือได้เหมือนกันนะคะและนี่ก็เป็น reissue 226 แบบ cross body นะคะ คือความยาวจะสั้นไปนิด แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบแบบนี้นะคะ มากกว่า จัมโบ้นะคะ เพราะว่าจัมโบ้มันจะดูเทอะทะแต่ว่าใบนี้จะดูไม่เทอะทะเท่าจัมโบ้นะคะ เวลาเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดู ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ค่ะแบบโซ่คู่นะคะจัมโบ้ก็จะยาวกว่าของ reissue 226 นิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ คิดว่าทั้งสองแบบเนี่ยถือได้สวยพอๆกันนะคะ ในลักษณะแบบโซ่คู่นะคะ อันนี้คือจัมโบ้เนาะ แล้วก็นี้เป็น226 ประมาณขนาดนี้ มีคุณถามกันมาว่าชอบใบไหนมากที่สุด เคยทำคลิปรีวิวกระเป๋าใบโปรดแห่งปี 2013 นะคะ แล้วใบโปรดคือใบนี้เป็น Classic Flap Medium Large Lambskin นะคะ 10 นิ้ว แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้ใบนี้มานะคะ เป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน 10 ปีนะคะ เป็น Reissue 225 ซึ่งค่อนข้างชอบมากเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่า Distressed Calf Skin เนี่ยดูแลง่าย แล้วก็ดูสวยเก๋ดีนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบกระเป๋าใบเล็ก เพราะฉะนั้นทั้งสองใบเนี่ยชอบมากเลยทีเดียว หลายๆ คนอาจจะเล็ง 2 ใบนี้นะคะ ก็คือเป็น Reissue 226 กับ Jumbo นะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยอยากจะได้จัมโบ้มากนะคะ แต่พอได้มาแล้วเนี่ยกลับไม่ค่อยได้ใช้ เนื่องจากว่ามีความหนัก แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่เทอะทะสำหรับตัวเองนะคะ ถ้าให้เลือกระหว่าง 2 ใบเนี่ยจะเลือก Reissue 226 นะคะ เนื่องจากว่ามีความเบานะคะ แล้วก็มีความจุค่อนข้างดีสำหรับชีวิตประจำวันเนาะเวลาถือของมากขึ้นนะคะ อาจจะจุน้อยกว่าจัมโบ้นิดนึง แต่ว่าไม่น้อยมากกว่ากันเท่าไหร่ค่ะ และนั่นก็เป็น review เปรียบเทียบกระเป๋า Chanel ทั้ง 2 รุ่นนะคะ คือรุ่น Classic Flap กับรุ่น Reissue ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณๆที่สนใจในกระเป๋า Chanel รุ่น classic ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็คุยกันได้ทาง YouTube หรือไม่ก็ทาง Instagram สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามชมคลิปกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ